สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook Fanpage มากับเนนทุกคนนะครับ วันนี้ผม นี่อยู่กับกล่องอยู่กับกระเป๋าแก๊ป กระเป๋าแก๊ปไซส์เล็กนะ ในมือก็จะมีนี่ มันคือโครงดันทรงนะ เป็นโครงกระเป๋านั่นแหละครับ ก็ ไม่มีอะไรมากก็แค่จะมา แชร์ประสบการณ์การใส่ โครงดันทรงนี่แหละ คือผมก็ยังไม่เคยใส่ โครงดันทรง อันนี้คือผมสั่งมาจาก Shopee ครับ ก็ ให้ดูก่อน มันจะมีเหล็กยาว ที่อยู่ด้านนี้ 4 อัน เหล็กสั้น จะอยู่แนวนี้ มีอีก 4 อัน นะครับ แล้วก็อันที่เป็นต้นเสาเนี่ย เขาจะใส่แบบนี้มาให้ เขาจะใส่แบบเป็นข้อต่อมาให้ ผมไม่แน่ใจว่าข้อต่อนี้มันคือสำหรับงานอะไร ตอนแรกผมจะไปทำ DIY นี่แหละ แล้วก็แต่ว่าขี้เกียจไปหาอะไรไง ก็เลยไปอุดหนุนอันที่เขาทำกันไว้แล้วดีกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไหล่งานป้ายอะนะ งานป้ายเล็กๆ ป้ายโฆษณาเล็กๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ลองไปทำดูนะครับ น้ำหนักของตัวโครงเนี่ยเบามาก เบามากจากที่จับเศษอะไหล่พวกนี้เบามากยังไม่ประกอบนะ เบามากเบามาก เดี๋ยววันนี้เรามาประกอบกันแล้วก็ ยัดเข้าไปในกระเป๋า อย่างที่ผมบ่นๆนะครับ ตอนผมเอาไปวิ่งแก๊ปอะมันเวลาใส่สายรัดใช่ไหมกระเป๋ามันชอบยุบ ผมก็เลยไปหาดูว่าเฮ้ย มันมีโครงไหมจริงๆแล้วอะในศูนย์แก๊ปอะมันมีโครงขาย แต่วันที่ผมไปซื้ออะมันหมด ผมก็เลย อ่ะ กด Lazada เอาละกัน เอ้ยกด Shopee เอาละกัน ใน Lazada ก็น่าจะมีมั้ง ลองไปหากดกันดูนะฮะ นี่ ผมว่าการติดตั้งก็ไม่น่ายาก ฝั่งที่มันเป็นฝั่งสั้นนะครับ ก็ใส่เข้าไป2อัน สั้นใส่กับสั้นนะ สั้นใส่กับสั้น อีกฝั่งหนึ่ง เราก็ใส่เป็นยาวไป2อัน แล้วก็เอาเสาอะ ไปประกบซะ เสาประกบ ผมว่าใครที่ซื้อไปแล้วอ่ะ ซื้อโครงกระเป๋าไปแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะใส่ ยาก คือคุณแค่มีทักษะการประกอบตัวต่อ รับรองคุณประกอบมันได้ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรยาก ง่ายมากๆ เพราะเขาทำมาก็คือเขาใส่เสาใส่ตรงเสามาให้แล้วไง ใส่หัวตรงเสามาให้แล้ว เราไม่ต้องกลัวต่อผิดแน่นอน ต่อถูกแน่นอน เพราะมันจะเหลือแค่2ขนาด เพราะไอ้ขนาดเสาเนี่ยก็จะเป็นอีกขนาดหนึ่ง มันก็จะเหลือแค่2ขนาดใช่ไหม สั้นกับยาว เราไปต่อเราก็จะได้ไม่งง สั้นต่อกับสั้น ยาวต่อกับยาว คู่กันแค่นี้ง่ายๆครับ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะแค่นี้เราก็ได้เป็นโครงแล้ว นี่ กดให้มันกระชับกระชับหน่อย เอ้ยเดี๋ยวกระชับไปมันจะ กระเป๋ามันจะไม่นี่เปล่าวะหรือว่าเขาทำมาพอดี อ๋อเขาทำมาค่อนข้างจะพอดีครับอันนี้คือขนาดผมกดให้มันกระชับแล้วมันยังแบบ ยัดลงยาก เดี๋ยวผมลองบีบด้านนี้ให้ดูนะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงผมว่า สายรัดดึงไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งเดี๋ยวต้องไปรอดูตอนติดกับรถอีกทีหนึ่ง นี่ก็ใส่โครงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยด้านในผมก็เอาแผ่นแข็งออกครับ เอาแผ่นแข็งออก เอาออกก่อนนะ ออกไว้แล้วเดี๋ยวเราเอาโครงใส่นะ เอาโครงใส่ให้ได้แล้วก็ตรงเนี้ยผมว่าเขาออกแบบมาแล้วล่ะสำหรับยึดโครงดันทรงของเราตรงเนี้ย มันถูกออกแบบมาแล้วผมไม่แน่ใจว่าราคาดันทรงโครงตัวเล็กแบบเนี้ยของที่เป็นศูนย์แก๊ปมันเท่าไหร่นะ100 กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ากดที่ Lazada มามันกดที่ Shopee ติดพูด Lazada กดที่ Shopee มันราคารวมส่ง144 บาทนะครับ ลองไปหากันดู เราก็ค่อยๆยัดเข้าไปครับ เพราะมันยัดเลยมันค่อนข้างพอดีมากๆพอดีมากๆเลยอ่ะ มันจะยัดลงปึ๊กเลยมันไม่ได้อ่ะ ต้องค่อยๆขยับ ต้องค่อยๆขยับ นิดนึง ว้าว เป็นไงดูกระเป๋าดูเป็นทรงขึ้นมาปะ กระเป๋าดูเป็นทรงดีขึ้นเลยอ่ะ ไงเนี่ยกระเป๋าดูเป็นทรงขึ้นมา ทีนี้ผมวางรัดสายรัดผมก็จะไม่ค่อยกลัวมันเบี้ยวแล้ว คือตอนเนี้ยกระเป๋าที่วางอยู่บนรถผมมันดูแบบ เป็นหมวกแฮร์รี่พอตเตอร์เลยหมวกคัดสรรนะหน้ามันอยู่แผ่นล่างเอาไปมันต้องใส่ทีหลังหรือใส่ก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บนึง ว่าใส่ทีหลังได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะต้องใส่แผ่นล่างก่อนนะ ไม่งั้นมันพอดีโครงเกินไป ใส่แผ่นล่างก่อนแล้วก็ ค่อยใส่โครง ลักไก่ได้ปะวะ ดึงออกมานิดเดียวพอ โอเคพอลักไก่ได้ ขยับเข้าไปก่อนเดี๋ยวผมให้มาดูด้านในแป๊บหนึ่ง นี่ก็เป็นที่ใส่โครงเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้นี่นะ ยังไม่ได้ยึดตีนตุ๊กแกที่อยู่ตรงนี้นะ ตีนตุ๊กแกที่อยู่ตรงนี้จะยึดก็คือ เราก็ลอก ขึ้นมา ใช้มือเดียวขออภัย โหเหนียวมากกระเป๋าใหม่ ไม่ได้แกะเลยตีนตุ๊กแก เราก็ลอกตัวนี้ขึ้นมาตีนตุ๊กแก แล้วก็พับลงไปครับ มันถูกออกแบบมาแล้วกระเป๋าว่า ก็พับลงไปเนี่ย พับลงไปติด เนี่ยมันจะทำให้ทรงดีขึ้นนะ ตรงนี้จะไม่ย้วยละ มันจะเป็นทรงละ ยิ่งตึงยิ่งสวย บอกเลย ใครสายสวยอ่ะ ผมนี่แบบ ไม่เน้นวิ่งงานว่ะ เน้นแต่หางาน <laughs> หาแต่เรื่องนะ อยากสวยอะนะ ต้องดูดีต้องหล่อเท่ไว้ก่อนนะ ของแบบนี้ อันนี้ติดโครงเหล็กแล้วนะ เอามือกดก็จะไม่ลงละ ตรงนี้จะเป็นโครงเหล็ก ถ้าไม่มีโครงเหล็กเนี่ย ตรงนี้ก็จะย้วยย้วยยุบยุบ ตรงนี้โดนเวลามันโดนรัด ไม่มีโครงเหล็ก มันก็จะหน้าตามันจะบูบีบูบีนิดนึง นี่ แต่พอเราติดโครงเหล็กแล้วครับ เป็นไง สวยงาม บอกเลยว่าสวยงามนะ กระเป๋าเนี่ยที่ผมเลือกเป็นไซส์เล็กคือแบบถ้ามันใหญ่กว่านี้นี่คือ มันจะโดดเด่นเกินไปนะ อันนี้เรากระเป๋าเป็นไซส์เล็ก แล้วก็ใส่โครงเหล็กก็ดูดีหน่อย ไงเข้ากับรถเหมือนกันนะเนี่ย เน้นสวยไว้ก่อนครับ เรื่องงานค่อยว่ากันอีกทีนึงยังไงฝากติดตามกันอีกครั้งนะครับ กับ Facebook Fanpage และ YouTube มากับเนนนะครับ ฝากด้วยครับพี่ๆ